The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงค่ะมาตามประเด็นหาตัวมือเผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำคลองเปรมล่าสุดค่ะพบตัวแล้วมี3คนเตรียมเจอโทษหนักคาดไม่รอดแน่กับมาตรา 112 ด้านเจ้าหน้าที่ก็เร่งสืบหาตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลังจากกรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้พระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 10 หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมโดยไม่ทราบสาเหตุเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ล่าสุดข่าววันนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เดินทางไปร่วมประชุมที่ห้องประชุมเรือนจำกลางคลองเปรมโดยมีว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีนายอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายวีรกิจหานปริพันธ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจเอกภานุเดชสุขวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 2โดยในที่ประชุมมีการหารือกรณีการวางเพลิงป้ายและทำลายทรัพย์สินบริเวณหน้าเรือนจำกลางคลองเปรม โดยนายอายุธได้รายงานเขาว่ากรมราชทัณฑ์ไปแจ้งความเอาผิดกับผู้กระทำผิดแล้วและได้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงโดยให้ผู้ตรวจกรมราชทัณฑ์เป็นประธานและเพิ่มกำลังจากหน่วยงานพิเศษร่วมปฏิบัติหน้าที่รักษาการบริเวณภายนอกเรือนจำขณะที่การติดตามคนร้ายนายสมศักดิ์เปิดเผยเขาว่าได้รับรายงานจากพันตำรวจเอกภานุเดชสุขวงศ์แล้วถือว่ามีความคืบหน้าไปมากโดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์เวลา 3:10 น.โดยกล้องวงจรปิดของเรือนจำกลางคลองเปรมสามารถจับภาพคนร้ายไว้ได้และตรวจพบอุปกรณ์ที่ตั้งใจเตรียมมาเผามีถังน้ำมันและไฟแช็กวางทิ้งเอาไว้ด้วย จากนั้นค่ะกรมราชทัณฑ์จึงได้ประสานไปยังสน.ประชาชื่นได้ติดตามจากกล้องวงจรปิดพบรถ MPV สีขาวเป็นรถเพียงคันเดียวในเวลาดังกล่าวพบผู้ต้องสงสัย3คนเป็นชาย2หญิง1และจากการตรวจสอบเลขทะเบียนรถยนต์คันดังกล่าวพบเขาว่ามีชื่อแม่ของนักร้องที่เคยออกมาร่วมเคลื่อนไหวกับกลุ่มแกนนำราษฎรเป็นผู้ครอบครอง ทั้งนี้ค่ะจากการติดตามดูกล้องวงจรปิดไปจนถึงที่พักนั้นพบว่ามีความเชื่อมโยงทางการเมืองด้วยเวลานี้อยู่ระหว่างพิสูจน์หลักฐานให้ชัดเจนรวมถึงเช็ค Database มือถือเพื่อค้นเบอร์โทรว่าผู้ลงมือนั้นติดต่อกับใครบ้างโดยในกรณีนี้ตำรวจยืนยันจะทำคดีให้จบโดยเร็วที่สุดและคาดว่าจะไม่เกิน 7 วันทั้งนี้ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาค่ะว่าในระหว่างการประชุมนั้นนายสมศักดิ์ได้กำชับการทำงานของกรมราชทัณฑ์ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยและการรักษาทรัพย์สินเพราะเป็นเรื่องที่มิสมควรเกิดขึ้นและอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแม้แต่เรือนจำเดียว ส่วนว่าที่ร้อยตรีธนกฤษเปิดเผยค่ะว่าทางกรมราชทัณฑ์ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สน.ประชาชื่นโดยได้แจ้ง3ข้อหากับผู้กระทำความผิดคือ 1. วางเพลิงเผาทรัพย์ 2. บุกรุกสถานที่ราชการและ 3 มาตรา 112 เพราะเป็นการเผาพระบรมฉายาลักษณ์เบื้องต้นทราบว่ามีผู้กระทำผิด3รายตำรวจกำลังขออนุมัติหมายศาลเพื่อออกหมายจับและจะสืบสวนขยายผลเพื่อสาวให้ถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพราะทราบว่ามีกลุ่มการเมืองคอยหนุนหลังการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ด้วยส่วนทางด้านพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวเขาว่าเหตุที่คนร้ายวางเพลิงเผาพระบรมฉายาลักษณ์บริเวณหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมนั้นเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ได้ส่งตัวแทนมาแจ้งความดำเนินคดีสน.ประชาชื่นแล้ว ความผิดที่เกี่ยวข้องในข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์และคาดว่าน่าจะมีความผิดมาตรา 112 ด้วยทั้งนี้พลตำรวจโทภัคพงศ์กล่าวด้วยค่ะว่าขณะนี้รู้ตัวกลุ่มที่ก่อเหตุแล้วเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่อยู่ระหว่างดำเนินคดีโดยขอเวลาทำงานอีกไม่นานก็จะสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้แน่นอน ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมท่านใหม่หรือหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลก็ออกอาการเดือดค่ะท่านได้โพสต์ Facebook ถึงกรณีนี้ไว้ค่ะว่าหนักข้อขึ้นทุกวันมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเจ้าหน้าที่หาคนทำหน่อยครับเลวชาติไม่รู้จะทำอะไรแล้วอย่าปล่อยให้ไอ้พวกนี้อยู่หนักแผ่นดินตำรวจที่เคารพรักอย่าแก้ตัวเพราะไฟฟ้าช็อต ส่วนทางด้านนายอัสดางยมนาคนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ก็ได้กล่าวถึงกรณีที่ไฟไหม้พระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมด้วยค่ะและได้นำไปเปรียบเทียบกับคดี 6 วัยรุ่นเผาซุ้มเฉลิมพระเกียรติจังหวัดขอนแก่นซึ่งก็เจอโทษหนักคุกถึง 10 ปีซึ่งเหตุการณ์ล่าสุดนี้นายอัสดางก็ระบุว่าจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย